มาลื้ออะไรรถเขานี่
อะไร
ทำอะไร
เกมโดนเมียด่าเนี่ยเอง ทำอะไรแล้ว แม่ก็สอง
ขวานมาด่าเลยนี่ ด่าเลยนี่
ไม่กล้าด่า
ของบ่พอพัว
<laughs> อืม
นานไหม
นานแล้วสิ
ถอดเปลี่ยน ถอดเปลี่ยนเฉยๆมั้ง
เออ
ต่างคนต่างจอดอยู่บ้านนะคะ แล้วคันนี้ก็จอดอยู่บ้านเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ไปวิ่งงานคิดถึงกันก็เลยแวะมาหา
ทำรถเสร็จพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านตาปึงเหรอเจม
เออ
ไปกินบุเช่นะ
ร้านตาปึง
โอ้
บ้าบอกไปกินโบเช่พี่เอ๋วจะขยันขับรถมาส่งเราคืน
เอามันจะเป็นไร
เอาเห็นเขาว่าสังขะมีอะไรอ่ะ
เออไปวัดหลวงปู่ไหม ไปไหว้หลวงปู่ก่อนพี่อยากไป
อยู่ไหนหลวง
กูสวงนะ
เออ
ปู่สวงเอวเว้ยเอวไอเองเต่าเมื่อชุดละแกะขี้ยัง เอาแกะขี้ยังเหรอน้ำปลดไป
เอามันจะเป็นไร
โอ้ยไว้
ไอ้ก็เปลี่ยนแค่เสื้อแค่นั้นเอง
โอ้ยก็ไว้หน้าน้องหน่อยสักนิดเถอะ
ไม่พี่ จะไปทำไมหน้า
เดินไปเขาก็หึงแล้วเลย
ไปทำบุญมันไม่ต้องเกี่ยวกับหน้าตามันอยู่ที่จิตใจเราเข้าใจไหม
พี่เอียวดูมันมอง
ดูลูกหนูดิ
เองมามองทำไม
<laughs> พี่เอียว
การทำบุญไม่ต้องอยู่ที่หน้าตาไม่ต้องทำหน้าตาอย่างนั้น
<laughs> เอานึกว่าจะร้องไห้
<laughs> เห็นไหม ไม่ได้รู้เรื่องเลยเนาะหนูเนาะเนาะเนียงเนาะ
<laughs> คิดว่าจะร้องไห้
ไม่ไอที่ยิ้มนี่คือยิ้มจะร้อง แงะใส่ก่อน
บอก
โอ้ไม่เคยไปวัดหลวงปู่สวงบ่
ไม่พี่เคยแต่พี่ได้รถมาพี่ก็อยากไปบอกแกเข้าใจยัง
เชื่อไหมตอนก่อนหนูจะท้องน่ะหนูไป
พี่ขอเหมือนกัน เดี๋ยวพี่เอาลงก่อน เออก็บอกว่าพี่เอาลงก่อน
เจ้าแง่มันแน่นเลยปะ
โอ้ยให้น้องอาบน้ำก่อนก็ไม่ได้เนาะ
นี่ทำมาให้ก็ทำมาแน่นเลย
ไปเดินไปอาบไปเอาลูกสาวไว้นี่แหละ
ไว้ ตั้งไกลนะ
<laughs>
โคตรเลย
ไม่เดินไปมันก็รับตรงนั้นเลย
โอ้กว่าจะ
เออ
ก็ไกลเหมือนเดิมมาเลย
ถึงเสร็จพอดีแหละ
กิโลหนึ่งอะ พี่ก้าไปเป็นเด็กเขมรแล้ว
ไม่พี่อยากไปบอกแกอยู่พี่
พี่ก้าอยู่นี่ไม่ได้หรอกพี่ก้ามันฉกกระปรก
อืม
อะไรตาม
ต้องไปอยู่กับยายชเวต
ยาวนะคนไม่
จับหลานอาบน้ำทั้งวัน
<laughs> มันร้อน
เออแบบแกขี้แกอันนี้ขนาด
มา
กลับไปอยู่บ้านหน้าลอก
โอ้เก่งจังเลย
หน้าลอกออก
เอาพี่วะ เอา
กลับมาอยู่บ้านได้อาบน้ำคลอรีน
ไม่พอดีเลย นี่น้ำทอง บ้านสวนที่ไหน สวยมีแต่น้องที่โต
เดี๋ยวนี้ ออกแล้วนี่เอาโยกเลย
อู้ถอดยากแท้
เอา นิดเดียวนิดเดียวเอาอีกนิดนึงเอาอีกนิดนึง
กูหนัก
<laughs> หนักอยู่บ่มองไปเหมือนเบาๆอยู่เลย เหมือนเบาๆอ่ะเออเออ
เอาอีกนิดเดียว
เออ ใครใส่พันท่อนี่วะ
ทำไม
จะใครใส่ก็ช่างอยู่อันนี้แล้วเนาะ
โอ้
อีช่างอยู่ไหนนะเจมส์หาดใหญ่บนอยู่ไหนนะ
สมพอเลยของเจมันดัง
ดังเลยนะ นะ
เออ
จะทำอยู่ใต้
เออ
ดูสูตรดูสูตรก่อน
โอ้อันนี้มันทะลุเฉยๆ เนี่ย ถ้าปิดแน่นนี่ดังเลยนะนี่
แล้วต้องทำไงจ๊ะ
มันปิดไม่แน่นนี่เห็นไหม
มันไม่ได้เชื่อม
โอ้รู้แล้ว
ก็ไม่ต้องเปลี่ยนไงเอาไปซ่อม
นี่เขาเปลี่ยนไส้มาให้แล้ว
อันนี้เขาใส่ไส้ใหม่
โอ้จ๋าเรา ไม่ได้แล้ว
ทำไม
ก็เราเอาไอ้ท่อพัก
มา
สวยๆอันนี้มันแตกไง
อ๋อหนูจะเอาแบบเปิดฝาบอก
นี่
ใช่ไอ้จักหน่อยลู
อ๋อ
จ๋า
ตกแล้วเห็นบ่
ฮะ
เราเอาอันดีมาเลขอันคิริกลับไปไง
โอ้ เออว่ะ
อ๋อมันเชื่อมได้
อืม เออเนี่ยของเราอ่ะ
ถึงเชื่อมไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกปอง
นู้มันไม่ได้ออกนี่หรอก
ก็ใช่ไง
ตอนแรกไปให้ช่างมันเชื่อมทำไมมันว่ายัดตรงแล้ว
เออก็เชื่อมทำไมล่ะ
อืม
โอ้ยเอ๊ะตกของ เอาปลาหาย
อันนี้ไส้สูบมาแล้ว
นู่นอยู่ ใต้ล้อ
เจมส์เก็บไว้ อ่ะแม่เมื่อยแล้ว
มันจะออกไหม
ไม่ร้อนบ้างไฟก็ไปทางนี้แหละ
ฮะ
มันจะดังเหมือนของตัวเองไหม
ไม่รู้ยังไม่รู้เลย <laughs> แบบไหน
แล้วพี่เหี่ยวดังเหมือนเดิมอ่ะ
ทำไมดังเหมือนเดิมอ่ะ ทำ
เกี่ยวกับ ลายหรือเปล่าเดี๋ยว เอายัง
อันนี้
เอายังเอากดหัวลง
<laughs> เปลือกหอย
อะไรเปลือกหอยจ๋า
ไม่ใช่มุกไงเปลือกหอย
5 บาท 10 บาทก็ยังเล่น
เอายัง
มันจะเข้าเหมือนตัวเมื่อกี้แหละมันแน่น เอา
แจ็คกนูเย็ด
ยัง
ครึ่งหนึ่งแล้ว ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้โยงเลยแหละ โอ้
หาอะไรคำไหม
เออ
ไม่ถอดน็อตแล้วอันเอาอันนั้นออกมาก่อนมาใส่ข้างนอกไม่ได้หรอ
เข้าอยู่เข้าดี
ไม่รู้
มันแทนที่มันจะถอดปลายตรงนั้นแล้วก็
เออ
อ่ะ
แล้วยกออกมาข้างนอกเนี่ย
แล้วพี่บอกว่าไม่ต้องถอดพี่บอกว่าถอดแค่นี้
เออไม่ต้องถอนหรอกอ่ะยัด
มันจะเข้าแล้ว
ยัดอีก
ทำไม
ไม่
เหลืออีกนิด
ชอบเก็บ
เราถอดนี้โอ้
เดียวเองน่ะ
บอกพี่เอวก็ได้ทำไมชอบเก็บความโง่ไว้
เรางะนี่มันปาดอยู่นะ
นะ
คนเดียว
มันก็ปาดไง
เออ
ก็ง้างแล้วไง
ไม่
เราก็ไม่ง้างออกก่อนค่อยใส่
เอาก็นี่แหละง้างนี่แหละ
ว้าย เอาให้ดมเขาไม่ได้กิน ยามอง เอาทำไมปากแตกเหรอ
จะกินมอ ปากแตกเลยชอบแกะ
ว้าย
ผัวตบ
นั่นก็โดนผัวเอาเมียสอบใช่ไหม
ข้างในหรือเปล่า
<laughs> ตบกันคนละที ชอบแกะ
เข้าไหม
นี่นะ
พอ
พอแล้วสุดแล้ว
พอแล้ว
โหครับ
เขาได้แล้วบอก
เสี่ยวพี่ไม่อยู่อีกโอ้ก็จะมาหาเสี่ยวซะหน่อย
ใช่
ดี
ดีไหน
เมียพี่นั้นเนี่ย
ดีแล้ว
อ๋อเมียพี่แอมเหรอ
อืม
เอาแล้วแกไปไหนจ๊ะ
ไป ร้อยเอ็ด
พี่เดี๋ยวก็มาเองก็ ไม่เลย
จะเตะเกม
ของเดี๋ยวจะเป็นรัดหมุนก่อน หมุนท่อพัก
พี่แอมก็ไม่อยู่เหมือนกัน
อีก
มันแน่นไกล
หนอ
กำ เอาหนึ่งสอง
<laughs> ไปแต่
มันหมุนไหมเนี่ย
เขย่ามันไปแต่หัวคนดิ
นี่ไหมฝืดเลย
เบี้ยว
รอฟังเสียงเด้อมันจะออกมาเหมือนรถพี่เหี่ยวไหม <laughs> เขาเรียกว่าใส่อะไรใหม่นะข้างในน่ะ
ใส่ เหล็ก
ไม่ใช่
ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว
โว้ <laughs>
เอาของพี่เอียวเปลี่ยนแล้วบ่ท่อพัก
นี่ไงท่อพักพี่
ของพี่เอียว เอาท่อพักพี่เอียวมาเปลี่ยน เขาใส่แป๊บใหม่
ยัดไส้ไหม
เขาเรียกอะ ยัดไส้ใหม่ เออ อันนี้ใส่ไส้เกลียวไส้เกลียว
แล้วค่อยยิงเบอร์12ก่อนแล้วค่อย
ลองฟังเสียงนะคะ ฟังเสียง
ไปตรงหน้านั้นน่ะ
อย่าเพิ่งเบิ้ลว่ะ
หน้าอีก
เสียงโหดกว่าของพี่เอาอีก
เอ้าทำไมของเองออกวะ เจมลองเบิ้ลดูดิ รอบอยู่เท่าไหร่ลองขึ้นเหยียบดีๆดิ ดัง แต่ก่อนมันไม่ออกงี้ดิ รอบเท่าไหร่รอบเท่าไหร่ ช่วงมันพาดอ่ะ เออประมาณนั้นแหละ ลองดูดิ จะไปทางไหนวะ น้ำเต็มกระบะเลย อู้ อู้ดังอยู่ ดังแล้ว เดี๋ยวเราไป ยืนที่ร่มก่อน มาจากไหน ฮะ โอ้ เสียงกล้องมากเลย ดูมันไป โอ้ ไปแล้ว เดินหน้าไป เจมันจะถอยบ่ กลับ มอไซค์นะ อุ้ย ผู้สาว อ๋อ เขามีที่ถอย ตรงนี้นี่เอง โอ้โห เขาได้ผ้ากันท้ายใหม่ ขวา ขวา เขาได้ผ้าท้ายใหม่ แต่นี่ไม่มีเย็บมุมเหมือนของเราอะ เหมือนช่างอำนาจ ออกไหม ออกไหม ออกดีกว่าเดิมไหม และคันเร่งเบากว่าเดิมด้วย รถหนักอะ ออกเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ชนตัวลูกฝั่งโน้นหรอก ไปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เรามาใส่ท่อพักให้น้องเจมส์แล้ว เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูของผมตอนต่อไปแล้วกันครับ สวัสดีครับ